ขนมปังเก่ารับประทานไม่หมดก็สามารถนำมาแปรรูปทำเป็นเบรดพุดดิ้งได้นะครับครัวซองเก่าๆอร่อยๆแบบนี้รับประทานไม่หมดก็สามารถนำมาทำเป็นครัวซองพุดดิ้งได้เช่นเดียวกันที่สำคัญนะครับสูตรนี้มากับช็อกโกแลตชิพแล้วก็ซอสวานิลาเข้มข้นด้วยครับในการทำครัวซองพุดดิ้งนะครับ เราตีเนยกับน้ำตาลให้พอเข้ากันดี ใส่อบเชยและก็กลิ่นวานิลาตีต่อให้เข้ากันครับ สำหรับไข่ไก่เราจะใช้ทั้งหมดสามฟองโดยการใส่ลงไปทีละฟองนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ส่วนประกอบของครีมลงไปแล้วก็ผสมให้เข้ากันดี หั่นครัวซองของเราเป็นชิ้นขนาดหนึ่งนิ้ว จัดวางลงในภาชนะอบ โรยด้วยลูกเกด และช็อกโกแลตชิพด้วยครับ รินส่วนผสมคัสตาร์ดลงไป พักไว้ประมาณสิบนาทีเพื่อให้ครัวซองของเราดูดคัสตาร์ดเข้าไปครับใช้ฟอยล์คลุมพุดดิ้งนำเข้าอบเป็นเวลาสี่สิบนาทีนำฟอยล์ออกหลังจากเวลาผ่านไปครึ่งหนึ่งครับ ในระหว่างที่พุดดิ้งเราอยู่ในเตาอบนะครับมาทำซอสกันครับซอสตัวนี้มีชื่อเรียกว่า crème anglaise นะครับ crème anglaise ก็จะประกอบไปด้วยครีมนมครับผมแล้วนำส่วนประกอบทั้งสองอย่างนะครับไปตั้งไฟครับให้ให้ร้อนขึ้นนะครับไม่ถึงกับต้องเดือด ไข่ไก่ที่เราใช้ทำเนี่ยครับเราจะใช้เฉพาะไข่แดงเท่านั้นนะครับดังนั้น แยกตัวไข่ขาวออกครับ ใส่กลิ่นวานิลาลงไปเล็กน้อยนะครับใส่น้ำตาลทรายตามลงไปครับ พอส่วนประกอบเริ่มร้อนนะครับไม่ต้องให้เดือดดีนะฮะเรายกออกจากความร้อนเลยครับเทใส่ส่วนประกอบไข่แดงต้องคนไปด้วยนะครับ เทส่วนประกอบกลับลงไปครับนำกลับมาตั้งไฟครับผมเราจะไม่ใช้ตะกร้อแล้วนะครับเราจะใช้ช้อนคนครับผมแล้วก็ลดไฟนะฮะเราก็จะคนให้เขาหนาขึ้น ข้นขึ้นแล้วนะครับอ่ะยกออกจากความร้อนทันทีนะครับ ใช้ได้แล้วครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะทำให้ซอสเย็นลงโดยทันทีนะครับใช้ชามใส่น้ำแข็ง แล้วก็มาคนแบบนี้ครับ หลังจากที่ซอสเย็นลงนะครับเพื่อให้เขาเนียนดีเรากรองอีกครั้งหนึ่งครับ วานิลาซอสของพลเรียบร้อยแล้วครับแล้วตอนนี้นะครับครัวซองของเราก็ผ่านไปครึ่งหนึ่งแล้ว สวยงามครับผม พร้อมเสิร์ฟแล้วครับเสิร์ฟคู่กับวานิลาซอสนะครับ ว้าว